คลิปนี้จะมาให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงนอกเพลงสากลเพราะๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผม
In every trial, His love remains. Lift we spirit, ease the pain. With faith so strong, we no go stray. Just light forever, show the Rasta way. Just light burn bright, lead we on. Reggae sing praise till the break of dawn. Just light burn bright, lead we on. Reggae sing praise till the break of dawn.
นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นการทดสอบเสียงหรือว่าลองให้คุณลูกค้า ไม่รู้ว่าตรงนี้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ก็อยากมาเปิดให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงกันลง YouTube เลยนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงนอกนะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมก็เป็นเราเปิดให้คุณลูกค้าฟังนะครับ เพลงเพราะๆเพลงสากลเพราะๆนุ่มๆนะครับ แล้วก็เป็นเพลง สไตล์ที่แบบว่าเสียงดีมากนะครับ ก็แนะนำลูกค้าว่าแบบนี้นะโซนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็คุณลูกค้ามาดูอยากฟังเสียงว่าเสียงมันดังจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เถ้าแก่ผมก็แนะนำพยายามว่าตรงตู้แบบนี้ต้องแขนแบบไหนต้องใช้งานกับแบบไหน ราคาระดับนี้เฮ้ยเสียงมันได้เท่านี้เลยเหรอ นี่ก็คุณลูกค้าก็มาจากถนนข้าวสารนะครับ เพราะว่าเขาทำผับตรงนั้นก็จะมาเช็คดูเครื่องเสียงจากร้านเรานะครับ ร้านเราว่ามันโอเคไหม เสียงเท่านี้เขาก็มาดูเพราะว่าเขาใช้เป็นแบรนด์นะครับ พูดตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็เขาใช้เป็นของ JBL นะครับเขาจะใช้เป็นของ JBL อยู่ตอนนี้ ก็เฮ้ยเพราะว่าดอกราคาเห็นว่าดอกราคา JBL น่ะมันขยับขึ้น มันแพงไปเขาก็เลยหาตัวมาแก้ขัดก็เขาก็มาดูตัวนี้ที่ถูกราคาที่แบบว่าไม่ได้ว่าถูกมันถ้าถามว่า JBL มันหลายหมื่นเลยนะครับ ตัวนี้เขาก็มาดูเฮ้ยมันไม่ถึงหมื่น 8,200นะครับ ตัวนี้ก็เขาก็มาเถ้าแก่ผมก็แนะนำอย่างดีเลยนะครับผม ว้าว สวยงามนะครับ ที่จริงเสียงดีมากนะครับ เป็น line array ที่แบบว่าสเปคตัวท็อปใบละ 8,200นะครับ ว้าวสวยงามนะครับ เป็นปาก line array อย่างดีเลยนะครับ เป็นได750นะครับ แล้วก็มี network ตัดเสียงค่าให้ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นดอก fighter ไว้พันนอกพันในนะครับ เป็นดอก 15 sub นะครับ แล้วก็เป็นตู้แขน 15 นะครับ AL นะครับ ตัวนี้ 8,200 บาทนะครับพี่ๆน้องสวยงามนะครับ สวยงามด้านหลังเลย ว้าว สวยงาม เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube นะครับผมแล้วก็ แขนนะครับ ปากแบบนี้นะครับ แนะนำให้เป็น แขวนไว้อยู่ด้านบนหน้าร้านนะครับ นั่งร้านอะไรตรงนี้แขนนะครับ ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะ มาไม่เต็มมาไม่อิ่มนะครับผม พี่น้องๆต้องขออนุญาตนะครับ ไปทำงานก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม